สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่แปลงนี้นะครับ จำนวน1ไร่อยู่ในตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นที่สวยครับ ถมแล้วครับ ถ้าขับรถมาจากฝั่งกรุงเทพนะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงไปจะเป็นตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้ตรงข้ามกับทางเข้าก็จะเป็นป้อมตำรวจนะครับ ทางเข้าเป็นถนนคอนกรีต รถสามารถวิ่งสวนกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟฟ้า3เฟสนะฮะ ทางเข้าตรงนี้ก็จะสามารถทะลุชนแดนได้นะครับ ทางเข้าทั้งสองฝั่งก็จะเป็น บ้านเรือนของชุมชนนะครับ ก็จะอยู่กันห่างๆไม่แออัดกันมากนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับ อากาศ ด้านข้างก็จะเป็นเกษตรชุมชนนะครับ แล้วก็นะจะมีคนสัญจรอยู่นะครับ ทางถนนคอนกรีตวิ่งสบายครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ น้ำไฟครบเลยครับตรงนี้ ขับรถเข้ามาก็ไม่ถึง2นาทีนะครับ ก็จะถึง แปลงที่เราจะเข้ามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเห็นภูเขานะครับ สวย ด้านหน้านะครับ ทางเข้าสะดวกครับ ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูที่ผืนนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นทางที่เราเข้ามาจากถนนเอเชียสาย 21 นะครับ ตรงเข้ามาประมาณ 800 เมตร เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ ดูชุมชนด้านข้างนะครับ บรรยากาศดีมากครับ มีชุมชนมีคนเข้าออกกันอยู่นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาครับครบครัน ที่ดินสวยมากครับบรรยากาศดีมากครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะครับจำนวน1ไร่นะครับ เจ้าของเขาถมแล้วนะฮะ ของเราก็เริ่มตั้งแต่เสาปูนตรงนี้นะครับ เจ้าของเขาถมแล้วก็ รางวัด เสาปูนแล้วก็รั้ว ใช้เป็นรั้วลวดหนามไว้เลยนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาเพียบพร้อมครับ บรรยากาศดีครับ ก็บรรยากาศ ธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัวครับมี privacy ในระดับหนึ่ง แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลจาก สถานที่ต่างๆนะครับสาธารณูปโภคตลาดนัดนะครับ โรงพยาบาลชุมชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หน้าแปลงก็อยู่ถึงขนาดนี้นะครับเดินเข้ามา นี่ฮะ แล้วก็ยาวเข้าไป ถึงข้างในนู้นนะครับ จำนวน1ไร่ ทีนี้ถ้าเราขับรถออกไปนะครับ ประมาณ 800-900 เมตร ก็จะถึงถนนสายเอเชียนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดสดตอนเช้านะเรียกตลาดร้อยปี เสร็จแล้วก็จะมี โรงเรียนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เลยไปสักประมาณกิโล กว่านะครับ แล้วก็จะมี โรงพยาบาลชุมชน มีเกษตรกรพอเพียงนะครับ โครงการเกษตรกรพอเพียงก็อยู่ตรงนี้ ชุมชนอยู่ละแวกรอบข้างครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่ามีความเป็นส่วนตัว ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังให้ความรู้สึกปลอดภัยอยู่นะฮะเพราะว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้เจ้าของเขาตั้งราคาไว้ที่ 650,000 นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 082-783-5259 082-783-5259 นะครับ ผมเอสครับ นายบุญรักษาวิบูลย์สวัสดิ์ครับ ที่ดิน ผืนนี้นะครับ อยู่ที่ ตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เห็นไหมสวยมากนะครับบรรยากาศ ดีมากนะครับ น้ำไฟเพียบพร้อมครับ ถนนเข้าออกสะดวกสบายครับผม ขอบคุณมากครับ